ไปภาคลูกผู้ไพ่เป็นผู้เงิน ลูกสาวเขา
มาแล้วมาแล้วจ้ะ ไม่แดง
เออเอากองนี่
จ้า เอาปีกมันออก
เออปิ้งมันออก
ทุกคนตัวละหนึ่งบาทเนาะตัวละหนึ่งบาท ซื้อมาห้าสิบบาทแอน
เออเนาะ
เพิ่นให้หกสิบตัวครับ
บอกแล้วแถมเจโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
แม่นเนาะให้หกสิบตัว
อืมเนาะ
เบาหวานขึ้นพี่น้องเบาหวานขึ้น
อืม
มันบ่ขึ้นไม่ได้เป็น
เออ โอ้มันยังห้องอยู่นะ
บนามาเด้อพี่น้อง
<laughs>
ของกินบ้านเราค่ะอาหารชั้นสูง
เออ เออ
ป่นจักจั่น
ของแท้
กับแกงไข่มดแดงป้าสูงอีหลีว่ะ
<laughs> นี่เนี่ยนะสูงสูง
ไม่แน่สูงสูง
นี่ผักหวานบ่ครับยายครับ
ผักหวานยายส้มกลางมันก่อนมันสิยำบ่แหลกมันแก่
อะไรคะคุณยาย
สดประเดก
พริกกระเทียมหอมแดงค่ะ จริงๆถ้าคั่วดีกว่านี้ก็จะหอมนะ
แม่นครับ ซอยตำยังดี
นี่ก็บ่หอมนะ
เออ อือหือเออสุดยอด อืมครับ
เอา
ปลาแดกตอนเด้อค่ะพี่น้อง
นั่นยาย
อืม โอ
โย้่
เกือบไปแล้ว
บักกอก
อืม ไปแล้วยาย
ไปยัง
ไปซื้อของให้ จักรยาน
มาพี่น้องนวด หนูขออนุญาตชิมก่อนนะคะ
ผักกัน เหมาะสม
อือหือ
สุดยอดแซ่บ
ป่นจักจั่นค่ะพี่น้อง อร่อย วันนี้ออกมาจากครัวนะคะ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน
ผักหวานซุปแล้วเพื่อไข่มดแดงลง ไม่ต้องใส่ละ
เป็นยังไงครับ
รอน้ำเดือดค่ะเราก็จะใส่ไข่มดแดงค่ะทุกคน
อืม นี่นะครับอือหือ
อันนี้แถวบ้านหนูขายหมกละห้าสิบบาทอุ้ย
อันนั้น
หนึ่งร้อย
เหรอ
ใช่อันนี้หนึ่งร้อยบาท
เออ เออ อืม อืมเดือนเราเมื่อแอมเดือนเราเดือนละ
ผักค่ะผักทีเด็ดเลยทุกคน
ไป ผักยัง
มีผักอีตูแล้วก็ผักเอ
ผักหวาน
ผักหวานนะยายเนาะ
เออ โอ้ผัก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 
โอ้
จ้ะ
อือหือหอม
พี่ว่าใส่ผงชูรสเยอะ
ไปล้างผักกาดให้กันเด้อกินกระป่นที่จันนะ
โอ้โหสุดยอดแซ่บ
แซ่บหรอ ใส่ในผักนี่นะละเม็ดอะ ให้มันหอมอันนี้ละพาแซ่บบ่ใส่ส้มผักติ้วพอใส่หมดแดงแล้วนะมันสิส้ม
อื้อหือ
เป็นไง
อยู่
สุดยอดครับ อือหือมีอีกไหม
พอแล้ว
อืมหวานวะ
ไป กินข้าวค่ะพี่น้องเอาเข้ามาเลย
นี่ โต๊ะไม้ด้วยนะครับ เป็นบ้านสวนหมูแอม
ยายมากินข้าวน้ำกัน
บ้านสวนตามธรรมศาสตร์ของหมูแอมนะครับ มาครับยายครับกินเขาวครับ
มาแล้วมาแล้ว
สีเมืองด้วยหมูแอม
ฝีมือเจ้าของค่ะปีนี้ได้กินป่นจักจั่นนะทุกคน
อืม โอ้ไปกินเร็วขนาดปีนี้
ยายโทยายโทรเอิ้นเลย
ถูกเอิ้นทุกวัน
เธอทุกวันมาเด้อป่นจักจั่นมา
มาหอดค่าย
อืม
ให้เขามาส่ง กินกับผักกาดนะนี่
อืมโทรแซ่บอ่ะ
ในการเนี่ย
แล้วก็เคลียร์พร้อมแล้วว่าบ่ทันบ่ทันได้เบิดได้พักอันนี้นะล่างนะ เป็นจังไดคือบอกโอมีนะเนาะ
มดแดงไข่มดแดงด้วยครับใส่ผักหวานนะอืม
ใส่ผักหวาน อือหือ
แซ่บ
ทีเด็ด
แซ่บว่ามันบ่ต้องว่าอร่อยแซ่บคือยัง
อร่อยมากยาย
ครับ
อื
ไง
อแซ่บ
อืมบ่เผ็ดบ่ครับ
<laughs> กันข้าววุ้นเบ็ดมันก็เบ็ดอยู่แล้ว
เผ็ด
อืม
อืมพี่น้อง
อืม
มันเนาะ แซ่บ
อืมอืมอืมกินกิน
ยายเป็นไงคะรสชาติร้านสาวแซ่บปะ
อร่อย
เออ
แซ่บ
<laughs>
แซ่บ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 
ไปหาอยู่ฮอดค่าย
ยายไปหาหอดไข่พี่น้อง เพราะว่าไม่ได้กลับบ้านมาสองอาทิตย์นะ
อืม
สองสามอาทิตย์ใช่ไหมยาย ยายก็เลยไปหาที่ค่าย
อืม
ก็เลยได้มาส่ง
ก็เลยได้ไม่เห็นนักกินกินอยี่นี่ซ้ำ
เออคุยกันไปคุยกันมาได้มาส่งแล้วก็มาทำกับข้าวกินอยู่นี่พรุ่งนี้เช้าหนูก็ไปทำงานต่อ
<laughs> สุดยอดขับรถ
แต่ว่าหนูกินข้าวเสร็จก็
ร้อยโลไม่ใช่ปัญหา
ใช่
<laughs>
นาแกก็แค่ปากซอยโอเคไปบ๊ายบายคลิปหน่อยค่ะ